ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับตำนานมนุษย์หมาป่านะครับทุกคน โอเคนะผมหรี่ volume ลงนิดหนึ่งนะเผื่อท่านผู้ชมจะตกใจมากเกินไปนะครับ <laughs> ว่าทำไมผมทำเสียงแบบนี้นะเนื่องจากผมมี reaction ในการพัฒนามากขึ้นนั่นเองนะครับคนเรามันต้องมี reaction ในการพัฒนามากขึ้นถูกต้องไหมครับทุกคน ก็นั่นแหละ แล้วก็สำหรับตำนานมนุษย์หมาป่าในวันนี้นะครับ ผมจะบอกให้ว่าเบียนุหมาป่าในที่นี่นะครับมีอยู่ถึง 11 ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับชื่อจุมบีจี <laughs> ตัวที่สองชื่ออารานาตีนีตัวที่สามชื่อโทสเมยว่ายแบบเขมร ตัวที่ห้าชื่อ เจย เจย ตัวที่หกชื่อ โคสเมยนะครับทุกๆคน ตัวที่เจ็ดชื่อ ไวนะครับล้อเล่นไม่ใช่นะครับ ไม่เกี่ยวกับคนไหนนะครับ ตัวที่แปดชื่อ เจบีนะครับ เธอมาทำให้ฉันหัวโล้นไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมล้อเล่นนะครับไม่เกี่ยว ตัวที่แปดชื่อ อยากจะถอนที่รองฟังใจไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวนะครับ ตัวที่เก้าชื่อ แม่กาลเกตนะครับทุกคน
จรัมบรวง จรัมบรึง
แม่กาลเกตไม่ใช่ครับ ตัวที่เก้าไม่ใช่แม่กาลเกตนะครับทุกคน ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยว ตัวที่10ชื่อนะครับ ลุงสมศรีนะครับ ใครก็ไม่รู้นะครับ ทุกคน ไม่มีนะ ไม่มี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 เลย ไม่มีเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่นะครับที่คุณย่าหมาป่อนะครับอยู่นะครับ เป็นหัวหน้านะครับแกนนำนะครับ ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวกับย่าใครทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นพงเผ่านะครับของเขาเองนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็นะครับ ย่าหมาป่านะครับก็แบบชอบนะครับ ก็คือชอบเอาข้าวต้มนะไปผสมกับน้ำเขียวให้หลานกินนะครับทุกๆคน ก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลานะครับทุกคน บ๊ายบาย